สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณยายอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับคุณยาย
นี่ไง
เป็น
ต้ม ต้มแซ่บตีนไก่จ้ะ
ว้าวต้มแซ่บตีน
ตีนไก่อ้วนๆเลย
อืมจ้ะ
ไก่
ไหมยายต้มมาพอประมาณแล้วเนาะ
อืมใช่ใช่เพื่อ
เดี๋ยวต่อ
ตุ๋นคอยให้มันยุ่ยจ้ะ
ครับเราก็ต้องแนะนำเครื่องก่อน
จ้ะ
มี ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด มีมะเขือเทศ
แล้วก็กระเทียม
มีคนอร์ กระเทียม
ข่า
ข่า น้ำ
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว แล้วก็พริก
พริก ทุบมาจ้ะ แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็พริกหอมนะ
พริก
พริกหอมไว้โรยจ้ะ
แล้วก็เป็น
โอเค เราจะไปก่อไฟแล้วตั้งน้ำน้ำพอเราตั้งน้ำแล้วเราจะมาหั่น มาหั่นเครื่องกัน
เดี๋ยวตั้งน้ำไว้ก่อนเนาะ
ไปดูผลผลิตของน้องปืนแล้ว
ฮะ
ไปดูขนมของน้องปืนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายตั้งน้ำก่อนลูก
ไงอ่ะ
เดี๋ยวให้ยายมาหั่นอันนี้ก่อนลูก
อ่า
ให้แม่ไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะเขาให้ไปดูขนม
ครับ เราตั้งน้ำยายก็จะมาหั่นเครื่อง
โอเค มาหั่นเครื่องกันก่อนเลย
เอาเขียงขึ้นมา เดี๋ยวหลบให้ โอเค
ใช่ อืมยกให้ยายเลย
หั่นอะไรก่อนครับยาย
หั่นข่าก่อนไง หั่นข่า เครื่องต้องเยอะๆหน่อยต้ม
ขายสี่แว่น อีกแล้ว ห้า
อืม
หก
ไป
ยังไม่หายไอ
ปื๊ดฉีกใบมะกรูด
เดี๋ยว ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยววันจันทร์เราจะได้เห็น
ฉีกใบมะกรูดใส่เลยลูก
เห็นครับ
อะไร
ของเล่นแล้ว
เออปืนจะซื้อของเล่นมาเซอร์ไพรส์ยาย
จะได้เอามาเล่นกันอีก
เล่นกับยายเหรอ ไม่มีเพื่อนเล่นก็จะเล่นกับยายนี่แหละเนาะ โอเคไหม
ยายน่าจะเล่นไม่เป็น
อืม จริงเลยอะ
ไม่รู้แต่เอามาให้ยายดูก่อน
ตะไคร้สามต้นพอ
แซ่บๆนะคุณเนาะ
ใช่
วันนี้ปืนไปเด็ดอะไรมานะ
ใส่เครื่องเยอะ
ไปเด็ดพริกหอมมาเลยโอเค
พริก
ๆอืม อันนี้ก็ หอมกระเทียม เยอะๆเลย
มือลื่นครับ แกะอันนี้ไม่ได้อ๋อแกะได้ละ
หอม โอ้เอาเลยใส่ไปเยอะๆ อืม คนอใส่ไปสองก้อน
เคล็ดลับความอร่อยก็คือขนมสองก้อนเหรอพี่ปืน
ใช่คนอสองก้อน นี่ไงโอเค เดี๋ยวเราค่อยใส่เกลือ
อืมขนมหอมมาก
ใช่ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อน
โอเคนะเดี๋ยวแม่ไปรอฝั่งนู้นดีกว่า
น้องปืนเร็ว
น้ำต้มสุกแล้วลูกเดี๋ยวก่อน ยายเอาแล้วลูกก่อนนะ
เอาเครื่องใส่ไปเลย
ขนอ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 
อืม
อย่างลูก
เครื่องเน้นๆเลย ใส่หมด
ทีนี้ขนอก็จะละลายแล้วก็จะส่งกลิ่นหอม อืมขนอส่งกลิ่นออกมาแล้ว
อืม
น้ำกลายเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวปิดฝาหน่อย
อ้าว
โอเคนะ
ปิดฝาหน่อย
นี่ผลผลิตน้องปืน
โอ้ โตแล้วลูกขนุนน่ะ โอเคเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันแล้วนะวันนี้ โอเคไหม
ครับ
โอเค
เมื่อกี้ยายก็หั่นมะเขือเทศไว้นะครับ เอาสักน่องได้ไหม
เอาป่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่สุกดีเลยลูกเดี๋ยวค่อยกินกัน
อื
อืม
มนิดนึงนิดนึง
ตอนนี้มันเริ่ม นวล เดี๋ยวเราจะได้ คลิปของเราจะได้ไม่น่าเบื่อ
ใช่
เราจะเอา นี่เราจะมีเกมมา
ไม่บอก
แล้วนะ
ทำบอกไม่ spoil ไม่ spoil เราสั่งมาห้าชิ้น
แล้ว
แต่ไม่รู้จะเป็นชิ้นอะไรบ้างนะ
ไม่บอกไม่บอก
ห้ามบอก
อืมไก่น่องใหญ่
เราอาจจะทำคลิปรีวิวของเล่นก็ได้นะ แล้วก็รอต้มอีกนิดนึง ต้องต้องต้มให้มันเปื่อยเลยเหรอยาย
ใช่ต้องไปส่วนหนึ่งเลย
เนี่ยหนูว่ามีขนอนอ่ะ
เราสามารถคนได้เลยเพราะว่าเรา หั่นไก่ไว้แล้ว
ลองชิมน้ำสิ
อืมยังยังไม่ได้
ยังยังไม่ได้เติมเลยลูก ยังยังไม่ได้เติมเครื่องปรุงเลยลูก
ยายขอเติมเกลือลงไปก่อน
ครั้งแรกเอา
เกลือไป
เออ
โห
เพิ่มรสชาติ
ร้อน ก็ ปิดฝาเลย
ใครเนี่ย
ยังไม่คนให้เกลือมันละลายหน่อยเหรอ
คนนี้คือใครครับ
ไม่เป็นไรลูก
เจ้าของช่องเหรอครับ คนนี้เป็นเจ้าของช่องที่ชื่อว่า เขายังไม่รู้จักเลยหรือเปล่าว่าเจ้าของช่องชื่ออะไร ชื่อน้องอะไรนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนลูก
น้อง ปืน แล้วก็ไฮตัว เราขออยู่ครึ่งแอร์ครึ่งร้อนแล้วกัน
น้องปืนนามสกุลอะไร น้องปืนชื่อจริงชื่ออะไรครับ
อืม
น้องปืนชื่อจริงชื่ออะไรครับ
พูดทับปันนิดนึง หนูจะอยู่ครึ่งเย็น
ตอนนี้เรียนอยู่ปอะไรแล้วครับ
ปห้า
จะขึ้นปห้าใช่ไหม อายุยังไม่สิบขวบ เก้าขวบสิบเอ็ดเดือนเหรอคะ
มันจะอยู่ครึ่งเย็นครึ่งร้อน
อ่า
ไม่หนุนไปทั้งตัวเลย
โอ้เฮ้ย แบบอยู่ตรงนี้
หนูไปอยู่ทั้งตัวครึ่งเย็นเลย
อืม กำลังเริ่มเดือดแล้วค่ะ
อือหือ
อืม อืมดูเบาไฟหน่อย ซุปเปอร์ตีนไก่ตีนไก่อบ
แล้วก็ใส่ชูรสลงไปเปิ้ลมา
เราใส่กี่ช้อนครับ
อืมช้อนเดียว
ใส่ตรงกลางมันจะได้ละลายไปข้างๆ
พอแล้ว
หนึ่งช้อน อื้อหือคือหอมมาก มันเป็นซุปเปอร์เลยเนาะลูกเนาะ คือจะแพ้ไหว
ไปแล้ว
เห็นไหมครึ่งตัว
อมเข้าไปเลยเลยแต่กระดูก อันนี้ต้องมีเช็ดชู่คายทิ้งแน่กระดูก อืมโอ้ โห
จะจะเติมน้ำ มะขามลงไปแล้ว น้ำมะขามลงไป สองช้อน
สามสองช้อน เพื่อความเปรี้ยวสะใจ น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
หนึ่งช้อน
สองช้อน
สองช้อน
<laughs> ยายชอบ รสจัดจัด มาชิมก่อน
พี่เบิร์ดลองชิมไหมอร่อยไหม
อยากลองชิมค่ะ
ได้ได้
อะไรอยู่ใต้ช้อน
ไหนอ่ะพริก อ่ะ เอาออกไปเลยพริกออกไป
ดูสิ
ครับ
เอาออกไปได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อืม
เป็นไง
อืมเปรี้ยว
เป็นไง
อือหือ
อร่อยไหมล่ะเปรี้ยว
ๆอร่อย
อร่อย
ต้องแซ่บ
เดี๋ยวต้องยาย
อืม แฟนบอกอยากเปรี้ยว
เปรี้ยวอีกหน่อย
เค็มอีกนิด
และเค็มอีกหน่อยนี่
หนึ่งจูด
ทีนี้เราจะใช้น้ำปลา เราก็จะชิมอีกที
หนูก็ขอชิมอีกรอบนึง
อืม
<laughs>
อืมกินแบบ
นะ
เป่าให้ดีก่อน
อันนี้เป็นเชลชวนชิม
<laughs>
ร้อนหนา ร้อนหนาเอาเจ้า
โอ้ย
โอเคแล้ว ได้เลย ไง
ขอไปกินน้ำเย็นก่อน เผ็ดนิดนึงนะ
ยังเรายังไม่ได้ใส่พริกเลย
เอาละ อร่อยแล้ว
แรก
มะเขือเทศลงไป
อันนี้มะเขือเทศมันมีขาว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ปิดแก๊สได้แล้ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ นี่พริกเพิ่มความแซ่บ
ตอนนี้เม็ดพริกเริ่มกระจายแล้ว
อันนี้พริกหอม แล้วก็มีพริกหอมเพิ่มความแซ่บ
ก็
โอ้โห
เน้นเลย หมดเลย
กลิ่นหอมมาก เผ็ดกินได้กินจนไม่ไอเลยอะ
เอาโอเคแล้ว
ยายลองตักไก่ขึ้นมาปื้นลองตักไก่ให้แม่ดูหน่อยสิ ระวังนะหลุดหม้อเลยนะ
ค่อยๆตัก
เอา
โอ้ ยุ่ยยุ่ยนะลูกเนาะ เทียม
ต้องเอาน้องลงไปทุก
ยายตัก
ทุกขา
อ้วนอ้วน
ไปลอง
อ้วนอ้วน
อื มอืม
ว้าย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 
อ้าว อ้วนอ้วนอ้วนเหมือนตัวเราเลยปืน
เห็นไหมเครื่องเยอะมากเลย
โอเค อ้วนอ้วนปืนอ้วนอ้วนไปก็ อ้วนอ้วน ทำง่ายมากเลยเนาะแค่กระดอสองก้อน
จ้ะ ใช่
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ชูรสนิดหน่อยน้ำปลาเกลือ น้ำมะนาวน้ำมะขามค่ะ โอเค
เต้นใหม่ชี้ เต้นใหม่ชี้ครับ ท่าไหนที่เขากำลังฮอตฮิต ท่าไหนนะที่กำลังฮอตฮิตอยู่ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะเบอร์เนาะโอเค
บุยบุย
โอเค
หิวแล้วอยากจะแทะให้หมดเลย
โอเค
ตอนนี้เราก็อาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว
กับเมนูอะไรครับ
อะไรนะต้มยำ
ต้มแซ่บ
แล้วต้มเสียบ
ตีนไก่จ้ะ
มาดูสิมาดูกันสิครับ
เมนูที่อยากกิน
โอ้โห น่าจะแซ่บมาก โอ้โหเป็นน้ำตีนใหญ่เลยเหรอ โอ้โห พี่เบิร์ดข้าวแบบกระดาษทิชชู่ก่อนสิ
เพราะว่าต้องถุยแน่นอน
ใช่ เอายายกินเลย
ต้องสไลด์
นี่ยายใหญ่กว่า อ
โอ้โหื
ม พร้อมน้ำ
ทำน้ำเปรี้ยวๆนะยายเนาะ
ใช่เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ด
แซ่บๆเนาะ กำลังร้อนๆเลย
ๆอืม
ทิชชู่เสร็จแล้วทิชชู่ทิชชู่
เป็น ยาย ยายใหญ่กว่าหนู
วางกลางเลยก็ได้ลูกจะได้ใหญ่จะ
ว้าว
ระวังเลยนั่นแหละจ้ะ
ได้
เดี๋ยวชิมก่อน
ชิมก่อน
อืม
ตัดตีนมันออกมา ตัดนิ้ว
แซ่บมาก
นิ้ว นิ้วตีนของมันออกมา ตัดไม่ได้สรุป
นี่ไง
เอาปากพูดเลย
นี่นี่นี่เห็นไหม อืม
กัดเลย
อืม
กัดได้ไงนะ ได้สองนิ้วแล้ว
เป็นไง อืมมันอร่อยแล้วนะมันนิ่มแล้วนะ อืม
ใส่กระดูกเอามาใส่ไว้อย่างเงี้ย
อือหื
อืม
อ คือน้ำน้ำใช่แล้วลูกแซ่บ
น้ำอร่อยมากไม่เผ็ดลูก
จะแซ่บนะแซ่บอีหลีบอก
อืม อร่อย
อืม
ส่วนใหญ่เป็นแต่กระดูกอ่อนเนาะ
แซ่บมาก อืม
กระดูกไก่
นี
นั่น่เนี่ย
อือ
มันเปื่อยจนอันนี้หลุดออกมาเลยอะ
ใช่ลูกมันจะเปื่อยมากเลย ยายต้มไว้ส่วนหนึ่งแล้วด้วย
ของหวานของหนู
อื
เออเต้
ม
อืม
แม่เสกมาปิ้งหล่วงได้ เยี่ยมสิเยี่ยมไหม เยี่ยมพร้อมกันเลย
เยี่ยมน้องก็เยี่ยมเหมือนกัน
เออ
หดนิ้วหน่อยเยี่ยม
เออ
กินง่าย อร่อย น้ำนี่อร่อยลูกเอาน้ำไหมลูก
อืมเอาน้ำแล้ว
น้ำเยอะๆสิ อืม น้ำน้อยๆจะรู้ว่าอร่อยเหรอ อืม มะเขือเทศด้วย
นี่เหลือครึ่งเท้าแล้ว
น่า
กล้องมันแบบ
ก็มันเอียงนิดหน่อยอ่ะ อืมเดี๋ยวดูสิครับไหนดูสิครับแผ่นใหม่สิครับ ออกเลยเนาะ แผ่นง่ายมากเลย
นี่ นี่นี่นี่ดูดู
อืมดูนั่นลูก
ดู
โอ้ อย่าแย่งนะพื้น อย่าแย่งกระดูกยักษ์
<laughs>
พวกเราแย่งพ่อ
มีเยอะยายทำไว้ให้กินเยอะเลย
บวบบวบบวบ
โอ้
เอานี้เลย
อืม
อืม
อืมหนูเอากระดูกยักษ์เหมือนกัน
ของหนูใหญ่กว่ายายไหมนะ
หนูชนะยายเลย
ไป
อะไร
ช้อนตก
เป็นไร
ข่าวหกเลย ตอนนี้น้องปลาก็ยังอยู่ดีนะครับ
อร่อยไหมครับอ่ะหันมาหาหันมายิ้มให้แม่หน่อยสิ ไม่หันมายิ้มให้กล้องหน่อย
หนูกำลังกินอยู่
เออ
ยิ้มไม่ได้
เหรอ อร่อยจนหยุดไม่ได้กันเลยเหรอ อร่อยจนหาหันหากล้องบ้างไม่ได้เลย
ไม่ได้
เออ
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
อือหือ
เราไม่ทิ้งขว้างนะ เราจะเอาไปให้ย่าใหญ่กิน
ก็อยากกินกระดูกอ่อนอร่อย แล้วเดี๋ยวเราเผยว่าเรา
แต่มันไม่มีก้าง
เราซื้ออะไรมาให้แม่ใหญ่นะ เราซื้อปลอกคอมาให้ย่าใหญ่ เดี๋ยวให้บ้านน้าใหญ่ไปบ้านแต่อ้อยกัน
แต่ได้แสดงความมีเจ้าของ
อืม
คือแบบไม่ไหวแล้วอะ มันต้องใช้ช้อนตักจริงๆอะ
หืม
คือใช้ช้อนตักไม่ได้
อ่ะไอ้นี่
โอ้ อีกแล้วยายอีกแล้ว ปืน
อะไรครับ
ยายอีกแล้ว
อือหือ
อืม
ตีนใหญ่มาก
ยายดู ยายดูของหนู
น้ำเป็นอะไรที่แซ่บมากเลย
ปกติเราไม่เคยต้มเลยเนาะ
ไม่ได้ต้มสักทีจ้ะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาไปต้มพะโล้อะไรแบบนั้น ต้มจับฉ่าย
ยายว่ายายจะหมดใช่ไหม
ใช่
ดูของหนูก่อน ใช่ครับ
อืม
สูสีมาก
อืม
โอ้
<laughs> กินเยอะเลยเหรอ ของยายน่าจะเป็นข้าวอันน้อยหรือเปล่า
เท่ากัน
อืมมันมีอันน้อยอันนี้อันใหญ่เนี่ย
เหรอ เราก็สามารถกินต้มเฉยๆก็ได้
โอ้ ปืนลองซด
โอ้
ลองซดน้ำเปรี้ยวๆสิลูกอร่อยขนาดไหน
เอาข้าวอีกไหม
อืม
ให้แม่ไปตักข้าวมาอีกไหม
อืมอืมเอาแล้ว
อืม
กินไก่เล่นเลยลูก
โอ้พริกกลับมาหมดก่อนยายเฉยเลย
อืม
เห็นยายจะหมดไงก็เลยบับบับบับ
เห็นยายก็จะบอกก็เลยรีบเลยเหรอ
ยายมัวกินไก่ไง
อืมได้กินของหวานแล้ว เมื่อกี้หนูเอ่ม มือหนูมันเปียกอะ
นี่เหรอ
แล้วหนูไปหยิบทิชชู่ทิชชู่มันติดมือ
อืม
มาถึงเมนูของหวานดูแล้ว
อืม
เอลซ่า
เอามาจากไหนอะลูก ขอลบตามา
ไม่อะ เขาให้หยิบไปเลยอะ
อืม
อันไหนก็ได้
ปืนเป็นเด็กวัดเนี่ย เพราะวันพระถ้าปืนไปบ้านหลวงปืนจะไปทำบุญกับพ่อใช่ไหม
ใช่
แล้วหลวงใครนะ
พัดจีน
พระจีนก็จะให้ขนมหนู หนูก็ไปเลือกขนมตามใจชอบ
หนูชอบเอลซ่ามากที่สุด
<laughs> เพราะ เออฉะนั้นหนูก็เลยเป็นเด็กวัด
ตะก้องเกะได้ไหม
ตากล้องก็ไอจังอะ
หลังๆมานี้รู้สึกยายอ้วนขึ้น
อ้วนอ้วนลงพุงเลย ยายอ้วนลงพุง เราจะทำของหวานกันบ้างนะยาย
ได้
โอ้เรามีอันนั้นแล้วเนาะยายเนาะ
อร่อย
ได้ไหม
ปืนเอาอะไรออกจากปากยายหน่อยยายอะไรติดปาก
อยากตัดเลี่ยนหน่อย
เรามีอันนั้นแล้วไงเนาะเรามีมะม่วงสุกแล้ว
อืม
ก็จะทำข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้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  ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ใส่ ไอติมด้วยไหม เนาะพี่ปืนเนาะเออเนาะ
ไปซื้อไอติมแบบ
เออแล้วก็ไอติมใส่ ข้าวเหนียวใส่เออโอเคนะ
เป็นขนมที่หนูคิดว่าอร่อยที่สุด
อืม
อ้าวแม่ไอไม่หยุดเลย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อันนี้เป็นรสใบเตย
หืม
ดูกระดูกจะเป็นดิ
อืม
น้ำปิดท้าย เว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดแล้วหลุด
หนูคิดว่ามันไม่ติดมา
หลุดแล้ว หลุดแล้ว
หาเลยไหมล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับเมนู ต้มแซ่บ กระ ต้มแซ่บตีนไก่แบบจัมโบ้
จัมโบ้จัมโบ้
ต้มแซ่บๆเลยอ่ะ
ต้มแซ่บๆแค่ขนอสองก้อนก็อร่อยแล้วยายบอก
อร่อยมากเลย
อะไรนะปืนทำอะไรนะลูก
<laughs>
เอาไปกินต่อยัง
ทำง่ายๆสไตล์
คุณยาย
ทำคุณ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็อย่า
พี่ปืนขอบคุณด้วยลูก ขอบคุณที่ แฟนๆที่ช่วย เอฟซี
ใช่
ที่ช่วยกด subscribe น้องปืนเนาะ
ถึงร้อยยี่สิบแล้ว ถ้าถึงห้าร้อยเราจะมาฉลองเป่าเค้ก
โอเค ช่วยน้องปืนหน่อยนะบอกน้อง
ครับ
ช่วยดูให้น้องปืนแล้วกด subscribe ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Gun Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บายบา
บ๊ายบาย
ย